ขออนุญาตเข้านะครับ
แต่ถ้าบอกเอ้ยไม่เอาไม่ให้เข้า
ก็ปิดรายการเลยฝากกดไลค์กดแชร์เลย เผื่ออาจารย์ซื้อเลยให้ราคาพิเศษ 690,000
โอ้ยสัตว์ปอก
สวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์นะครับวันนี้ก็ จะง่วงๆหน่อยนะฮะ <laughs> นี่มาตามเวลาเลย 9:08 น.เนี่ยคือง่วงมาก แต่ต้องหาแขกครับขอของดารา ไม่ใช่หาแขกดิปล้นแขกครับ <laughs> คนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าเลื่อนมาเจอแล้วนอกจากเขาเป็นอาจารย์แล้วเขายังเป็นทั้งพ่อผมด้วยแฟนเขาเนี่ยก็น่ารักมากไม่รู้ตื่นยังนะ9 โมงนะ รับหน่อยอาจารย์ กูโดนด่าแน่เลย อาจารย์นุ้ยเชิญยิ้มนั่นเองอาจารย์จะไปหาแม่ตั๊กศิริพรด้วย เช้ามาก ไม่รับว่ะ เมื่อกี้เราพูดดีมากนะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งอาจารย์ แต่ไม่รับ เดี๋ยวไปบ้านเขากันเลยนะกูเริ่มตื่นแล้วไปบ้านอาจารย์นุ้ยเชิญยิ้มและไปหาแม่ตั๊กศิริพร ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆเจอกันจ้ะขอของดาราตอนเช้าเช้าจริงๆ9 โมง9 โมงจริง ง่วงเลย ไปกับผมไหมไปกับผมหน่อยพี่ กลัวไม่มีคนดูแต่ก่อนจะไปนี่ดูแลผิวหน้ากันก่อน FC บอกกันเลยนะว่าแจ็คเนี่ยรักมากๆเลยตัวนี้เนี่ยนะครับผมใช้ประจำนะครับแคร์สกินครับผมฉีกปุ๊บนะแล้วก็ดึงมานี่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  นี่ก็จะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันนะนี่นะฝั่งสากเนี่ยนะเขาเนี่ยจะช่วยแบบว่ากำจัดสิวอุดตันลดรอยด่างดำนะแล้วก็ฝั่งนุ่มนี่จะช่วยบำรุงผิวให้ผิวหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นแจ็คเนี่ยรักตัวนี้มากๆเพราะว่าช่วงนี้คลินิกปิดนะเราก็ดูแลตัวเองก็ได้เห็นไหมก่อนไปหาดาราเนี่ยผิวหน้าเราต้องดีก่อนเข้าใจไหม FC <laughs> วิธีการใช้นะครับผมหลังล้างหน้าเสร็จนะครับผมแล้วเอาแคร์เซรั่มเนี่ยแผ่นที่เป็นฝั่งสครับเนี่ยนะครับผมรูปผิวหน้านะครับผมหรือตรงบริเวณที่ไม่เนียนเรียบนะครับเช่นสิวอุดตันนะฮะตรงจมูกนี่ตรงจมูกนะฮะหรือร่องจมูกนะครับผมสครับเอาผิวเนี่ยที่ตายออกมานะฮะเอาออกมานี่ จากนั้นนะครับก็เอาฝั่งที่เป็นบุ๋มๆนะฮะก็คือฝั่งนุ่มนะครับทาให้ทั่วหน้านะครับทาทั่วหน้าเสร็จแล้วก็ มันก็ยังเหลือก็ทาบริเวณคอก็ได้นะครับมันจะได้ชุ่มชื้นไงล่ะจ๊ะนี่ ใช้7 วันเห็นผลนะจ๊ะผิวเราเนี่ยก็จะเนียนใสปิ๊ง เคลียร์สิวสิวอุดตันลดรอยดำมากยิ่งขึ้นใช้วันแรกเนี่ยก็รู้สึกได้เลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับแคร์สกินแบบซองนะ49 บาทนะเพื่อนๆซื้อได้ที่ 7-Eleven นะจ๊ะแล้วก็แบบกระปุกนะเพื่อนๆสั่งได้ที่ช่องทางออนไลน์พิมพ์คำว่าแคร์สกินแคร์สกินนะเพื่อนๆนะเลือกเอาเลยว่าจะเอาแบบซองหรือแบบกระปุกเพื่อนๆนี่ต้องดูแลผิวหน้าให้ดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขอของดาราบ้านพ่อนุ้ยกับแม่ตั๊กศิริพรนะครับ รวมถึงเราเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงเช้าๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะต้อนรับเราหรือเปล่าแต่ยังไงเขาก็ต้องต้อนรับแหละ เดี๋ยวเราไปบ้านพ่อตั๊กกับแม่นุ้ยกันเลยไปเลยครับ FC ครับถึงบ้านคุณนุ้ยเชิญยิ้มกับคุณตั๊กลีลาแล้วนะครับขับรถมาก็ 9:57 น.ไม่รู้เห็นปะเห็นปะ โทน ไม่รับนี่เป็นเรื่องนะมีปีนนะมีปีนขึ้นนะเนี่ย เอารับแล้ว คุณนุ้ยอยู่ไหนอะครับจะปรึกษาเรื่องงานหน่อยพี่เรื่องเพลงกับลำโพงอะนี่ผม
สวัสดี เอาแบบไหนอะเอาดอกอะไรงาน organize หรือว่างานคอนเสิร์ตใหญ่เลยก็มี
เอางานคอนเสิร์ตใหญ่จะเล่น Impact อะเพราะว่าคอนเสิร์ตเพลงผมกำลังมาไงไอ้เกิดมาโพกหักอะผมเลยปรึกษาหนึ่งกะจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่หน่อย
เราอยู่กันเงียบๆมานานแล้วเขาบอกว่าลำโพงเนี่ยมันจะดังแต่ถ้าอยู่ลำพังมันจะเงียบ
มาเช้าก็มา <laughs> นี่ชอบจังเลย
มึงต้อง
นี่อยู่ไหนพี่
ใช่
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่อาบอบนวดมั้ง เช้าขนาดนี้กูอยู่ไหนล่ะไอ้แจ็คมึงก็ยืนอยู่หน้าบ้านกูไอ้สัตว์กูเห็นเนี่ยอยู่ในซอยบ้านกูเนี่ย
รู้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกันหลังก็แพงอะรั้วบ้านกูมึงจะมาตลก
ชอบไปทำทะเลาะกันไว้ทะเลาะกันหากันว่ะ
แม่ ผมโทรหาพ่อเขาเว้ยว่าเช้าเว้ยไม่รับเว้ยผมมี location เขาไงวัดดวงอ่ะแม่ขอเข้าไปในบ้านได้ไหม
แม่บ้านที่นี่กดกิ่งไม่ได้เพราะแม่บ้านแก่แล้วหูตึงมึงต้องตะโกนเรียก
ตะโกนดังๆเลยป้าเลยนะป้าเลยนะ
ประจีนประแตน
เดี๋ยวเข้าไปหาดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปหาไปพูดคุยหน่อยป้าจี๊ดจ๋า อุ้ยป้าจี๊ดมาแล้วป้าจี๊ดเสื้อแดงโอเคเดี๋ยวผมคุยกับป้าจี๊ดก่อนนะใช่ป้าจี๊ดไหม
เออโอเคโอเค
จ้ะนี่ป้าแตนเหรอ ป้าแตนสัมภาษณ์หน่อยอยู่กับแม่นุ้ยกับพ่อตั๊กมานานยัง
มาตั้งแต่พ.ศ. 2550อ่ะ
ร้องเพลงอะไรของพี่นุ้ยเชิญยิ้มได้บ้าง
ก็ไอ้ตูบไง
อ่ะสักนิดหนึ่งไอ้ตู่
โอ้โห
นิดเดียวเดียวเดียว
อายเขาจัง
นิดเดียวเดียวมันกล้องถ่ายอยู่แป๊บเดียวเพลงเดียว1 2 3
ใจหายวูบเหมือนไอ้ตูบตกน้ำก็เมื่อยามที่เธอจากไป <laughs> ร้องไม่ออกอะไรอะ
นิดเดียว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 
ใจหายแวบเจ็บแสบหนักหนา
เจ๊เจ๊
เมื่อเธอมาหายไปเงียบชีรัก
เจ๊เจ๊เจ๊ รำคาญหมาเห่าไหมป้า ถามแค่นี้แหละ
พอแล้วพอ
หมาก็เห่า
มึงมาหลอกอะไรป้าเขาเนี่ย
อุ้ยเพราะมากเลยพี่นุ้ยแม่
กูยังร้องไม่ได้เลยแต่เขาจำเพลงกูได้เนี่ยเป็นไงป้ากู
เฮ้ยป้าแต่เขาร้องเพลงเก่ง
ชอบมากเลยป้าแต่น่ารักมาก เหลือคนที่ยังไม่เจอ
เอาเข้าไปคุย
ได้ครับอาจารย์
แม่
คุณนุ้ยเนี่ยเขาชอบแมวจำได้เลย
แจ็คลูกแจ็ค
แล้วก็น้องหมา
พี่แจ็คลูกพี่แจ็ค
นี่นะครับจะมีห้องหมานะชื่อน้องอะไรเนี่ยพ่อ
อันนี้หมี
น้องหมี น้องหมี พี่นุ้ยตอนนี้มีแมวหมาทั้งหมดกี่ตัวรักแมวมาก
เดี๋ยวก่อนนะตอนที่แรกที่บอกมาบอกเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมมีทีมงานมาด้วยตกลงมึงเป็นคนถือเองถามเอง
ใช่พี่
รายการเฮียอะไรเนี่ย
ขออนุญาตเข้านะครับ
ไอ้เฮียเราบอกไม่ให้เข้าเดี๋ยวมึงจะทำไงอ่ะแต่ถ้ากูบอกเฮ้ยไม่เอาไม่ให้เข้า
ก็ปิดรายการเลยฝากกดไลค์กดแชร์เลย อันนี้
นี่คาราโอเกะพี่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยขอโปรโมทหน่อยเขาบอกว่าดาราหลายคนใช้กันเยอะมาก PS Studio เนี่ยสั่งได้ทางไหนอาจารย์ถ้าสมมติแฟนๆเขาแบบว่าอยากซื้อไปให้คุณแม่เวลาแบบ
ก็ สั่งได้ทางร้านขายยาหรือว่ายาแผนปัจจุบันอะไรได้หมดเครื่องเสียงไงไอ้เหี้ยสั่งที่ไหนอะ
ก็โทรหาใครอะไรอย่างเงี้ยเบอร์โทรอ่ะ
อ๋อ PS Studio บ้านหม้อ
เออ นี่อันนี้แบบพกพาง่ายนะ
พกพาง่ายเนี่ยแม่เปิ้ลเหมาะอันนี้แม่เปิ้ลเหมาะ
อันนี้ อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อันนี้แม่เปิ้ลจะเหมาะ
อันนี้ง่าย
โล โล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 
แม่
โลโลสองโลสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เฮ้ยโอ้จบ
สวัสดีครับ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 
เอ็กโคได้ด้วย
สวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีจ้า
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับครับสิกูจะได้บอกครับ
อ๋อโทษ
สวัสดีคุณพ่อ
พองพองพอง
สวัสดีคุณแม่
แม่งแม่ง
แม่ไม่ใช่จักแม่
ขอโทษ
ตลกเลยวะมันนัดตรงนี้อ่ะ โอ้ยคนละคณะอะไรวะก็เล่นอยู่ด้วยกันประจำทำไมไม่รู้ใจกันมา
คนละกัน
อันนี้เขาตลกแนววัยรุ่น โอ้ยสัตว์มาเพื่อให้กูถือกล้องเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่อันนี้ตรงๆเลยขออนุญาตถามแบบแม่แบบทางแฟนๆนะโซเชียลนะนี่ขอของดารานะเคยมีปัญหากับพี่นุ้ยไหมเคยทะเลาะกันไหมเรื่องพี่นุ้ยแบบว่าเวลาแบบว่า
ถามเลย
ใจไม่ได้
เหมือน
คุณก็อย่าผีผามลุกขึ้นมาดิค่อยๆลุกเลย
ไม่ใช่ใจเย็น
มือหนักเลยเหี้ย
คุณพวด ใช่แม่งมือหนักอย่างเนี้ย
อยากเห็นหน้าเวลาถาม
เห็นแล้วมันจะตบใครดีแม่งเป็นเฮ้ยพ่อ
ไม่แต่เขาตบเป็นแต่มันเสียงไม่ดัง
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บแม่เขาไม่
ยังไงวะพ่อเอาพ่อลองดูแม่ไม่เห็นกระต่าย
โอ้ แต่แม่ไม่แต่งหน้าแจ่มเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็สวยอ่ะ
อันนี้ให้ขายให้แม่ใส่แล้วสวย
โอ้
ไม่เอามึงใส่แล้ว
ผ่อนได้
ถ่ายรายการด้วยของมาขายอีก
คุยเรื่องเพลงหน่อยแฟนๆเขาถามเพราะว่าอย่างไอเพลงที่แม่ปล่อยกับพี่โอมไปอย่างเงี้ยเขารอแม่เนี่ยเพลงเดียว
ก็อยากถามว่าอยากทำเพลงเดี่ยวไหมอยากทำหลังจากที่ทำกับโอมไปแล้วใช่ไหมก็อยากทำเพลงเดี่ยวแต่ติดตรงที่ว่าแม่หาคนทำเพลงให้แม่
เฮ้ยรับตรงนี้รับเข้านี้
มึงสั่งจริงเลยจะเอาไง
ผ่านหลังเลยเต็มโดนแล้ว
อ้าวเมื่อศิลปินเดียวออกเดียว
ก็เพลง
หาคนทำเพลง
หาคนทำเพลงอยู่
แต่นี้ถ้าจะถามว่าแม่อยาก ทำสไตล์ไหนแม่ก็แบบเบื่อที่ทำเพลงสไตล์แบบที่แม่เคยร้องนะอันอย่างน้อยเนี่ยโอมก็ดึงแม่มาทำในสไตล์ใหม่แล้วอะถูกป่ะแม่ก็เลยอยากลองอะไรที่ใหม่ๆบ้างอะไรจะมีแบบว่า90สักครึ่งนึงก็ได้แล้วเป็นอันใหม่สักครึ่งนึงก็ได้อะไรเงี้ย
คือยุคนู้นอะมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบว่าสไตล์แบบช้าๆแล้ว MV เนี่ยจะเป็นแบบพวกใส่ชุดบิกินี่ในทะเลอะไรเงี้ยแล้วในคาราโอเกะ
จะไม่เห็นนักร้องนะ
นางแบบ
ทั้งคาราโอเกะไม่ต้องหาใครไปดูนั่นน่ะอะไรวะผัวที่ผัวพี่ก้อยอ่ะ
หยาดนภาลัย
อย่างนั้นน่ะ
คือใน MV จะมีแบบว่าชุดว่ายน้ำชุดอะไรเงี้ยแล้วเดินทะเลเนี่ย
ใช่
หนูอยากให้แม่กลับมาทำอย่างนั้นเลย รอแล้วรอแล้ว หมายถึงว่าแม่ไม่ต้องเล่นแต่แม่ร้อง
อยากจะดูอะไรของแม่วะ
เดี๋ยวนี้อยากใช่ไหมเดี๋ยวสิงหาเว้ยสิงหาเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แม่ให้แจ็คดูเป็นคนแรกเลยให้ดูก่อนผัวด้วยเอาป่ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์
สัญญานะ
สัญญา
โอ้รักเลยรักเลย
เพราะว่าแม่ขออนุญาตเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่นุ้ยจะขอแล้วกันนะเพราะตัง50แล้วขอถ่ายทิ้งทวนเลย
มันต้องแยกแยะได้งานก็งาน
อันนี้งานแม่ได้ตังค์แม่ไม่ได้ตังค์แม่ทำทำไมอ่ะ
คนแรกนะ
โทรมาช่วงเวลาอาบน้ำดูในห้องน้ำก็ยังไม่พอ ไอ้สัส
ไม่เจ็บไม่เจ็บว่าตกเป็นแล้วจริงไหมเวลาแม่แปรงฟันนี่คือพ่อจะชอบมากอดมาอะไรยังไงสมมติว่าเวลาแบบแม่แปรงฟันอยู่เนี่ย
มีความสุขไงเขาก็จะหลับจะนอนแล้วอะไรเงี้ย อาบน้ำเสร็จเขาก็ต้องนอนแล้วเราก็ใช้จังหวะช่วงเวลาและโอกาสแบบนี้แหละเราก็สอย
สอยอะไร สักเพลงหนึ่งติงนางตังนิง
ติงนางของพี่ลุงสุริยาเขา
เอาไม่ใช่ของพี่เหรอ
ติงนางนางตังนิงก็ของลุงสุริยา
ตบมันแรงไหมเนี่ยมันวนหมดแล้วอะ
เอา3เพลงรวมกันเลยนะโมอาบหลวงพ่อรวยแล้วก็รถติด
เดี๋ยวหลวงพ่อรวยก็ไม่ใช่นะหลวงพ่อรวย
จูนมันเร็ว
มนแคนนั้นขอให้ถูกก่อนกูถึงร้อง
กราบหลวงพ่อเงินรถติด
หนีรถติดนะโมกราบหลวงพ่อเงิน
อ่ะสามอันนี้ผมพูดเลยต้องร้องเพลงนั้นเริ่มจากกราบหลวงพ่อเงินก่อน
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานขอบารมีของท่านมองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติดมองไปข้างหน้าแล้วก็ตีมองไปนะโม นะโม นะโม
กราบหลวงพ่อเงิน
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดมองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติดมองไปข้างหน้าแล้วก็ตี
กราบหลวงพ่อเงิน
กราบหลวงพ่อเงิน
นะโม
นะโม นะโม
กราบหลวงพ่อเงิน
กราบหลวงพ่อมุกมันตบตรงไหนเนี่ย มุกมันตบตรงไหนเนี่ยพี่ตะบันให้กูร้องไปเยี่ยลูกจบก็ไม่มีไปคุยกับแม่มึงไป
เล่นยังไงวะ
เฮ้ยกี่ EP แล้วเนี่ย
ผมทำมาทั้งหมด4แล้วแม่
ไอสัตว์เหนื่อยเหนื่อยปูเหนื่อย ตัวปูแม่งเป็นเบาหวานความดันขึ้น
รู้เลยมันเหนื่อยอ่ะ
ต้องบอกว่าแม่เนี่ยตอนนี้เข้าเลข5เนาะ
จะอีกไม่กี่เดือนก็50แล้ว
แม่ดูแลตัวเองไง
ก็ดูแลตัวเองยังไงหรอก็คืออารมณ์ดีมันไม่เอาความเครียดมันต้องรู้จักตัดรู้จักปล่อย
มีตัวช่วยไหมแม่
เฮ้ยมันต้องเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในระเบียบไปขอความช่วยเหลือใครไม่ใช่ขอความช่วยเหลือจากใคร
เอานี่เขาต่อสู้ชีวิตมาด้วยตัวเองแล้วก็โดยมีคุณแม่
คุณแม่แป๋วเป็นแบบ
แรงบันดาลใจแรงผลักดัน
แม่แป๋วเนี่ยพูดถึงแม่แป๋วหน่อยคือทำโครงการอยู่ด้วยเกี่ยวกับที่
ปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ตั๊กลีลานุ้ยเชิญยิ้ม
เพราะอะไรเขาบอกแม่ว่าอะไรตอน
ก็คือว่าคือเขาอาจจะไปเห็นอะไรที่เขาแบบไม่ชอบใจอะมันคาใจเขาเขาเลยแบบก็มาบ่นกับแม่แม่เลยบอกว่าเฮ้ยแม่จ๋าถ้าอย่างนั้นแม่ไปทำแล้วแม่ไม่สบายใจแม่ออกมาทำเองเลยแม่เลยว่า
แม่ก็เลยทำ
แม่ทำเองเลยแม่เชียร์เขาเขาเลยทำเองเลยด้วยเริ่มต้นด้วยเงินส่วนตัว3 ล้านลงมาเลยฟึ่งแม่แป๋วยอมควักเงินส่วนตัวเพื่อเป็นแบบเป็นทุนเริ่มต้นอะในการทำกองทุนอันเนี้ย
อย่าเดินเยอะที่
เดินได้มึงจะแช่อย่างเดียวเหรอ
อาจารย์ตบได้เลย
อ๋อนี่ปูมาให้ตบ
<laughs>
แล้วคนก็ด่ากู ไอ้สัตว์
กูชอบการนะมึงต้องเอาออกอย่างนี้นะ
ได้แม่ ป้าแตนมาถ่ายหน่อยมาถ่ายกล้องให้หน่อยครับอยากให้เห็นเฟรมร่วมกันครับป้าแตนนะ แล้วพ่อนุ้ยกับแม่ตั๊กเนี่ยก็คือก็จะอยู่กันแค่นี้แล้วก็มีป้าแตน
น้องจี๊ด
ป้าจี๊ดด้วย
น้องสาวน้องภูแล้วก็ลูกสาวพี่นุ้ยก็คือน้องเป้
อ๋อโอเค
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเข้าไปคุยกันต่อป้าแตนถือไว้เลยนะโอเคโอเค อ่ะถือว่าเป็นช่วงนี้เอาใจแฟนๆใครที่ชอบ อันนี้กินได้เลยของกอง
เฮ้ยกินได้หมดแหละแต่อันนี้ของแม่เขาอย่าไปยุ่ง
ทุกวันนี้ยังไม่ไปจากชีวิตกูเพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไร
กูพยายามทำตุยแต่ก็ไม่ไปกูกินกล้วยหอมทางขวางได้
โอ้โห
เดี๋ยว
แล้วบอกรายการมึงชอบยี่เหี้ย
เอาใจหน่อยใครที่แบบว่าชอบสไตล์แบบ มุกเก่าๆผมบอกเลยนะตลกที่เป็นมุกล็อกผมพูดตรงคือผมชอบพี่นุ้ยนะหลังจาก
ก็อย่างเงี้ยต่อหน้าอย่างเงี้ยทุกคนเลยวะ
เหมือนสไปเลย
ไอ้สไปบอกว่าอะไรตอนแรก
ชอบพี่นุ้ย
ไปหา
เป็นตลกในดวงใจ
เหมือนมึงอะอยู่กูชอบกูพอไปเจอพี่หม่ำพี่คือสุดยอดผมพอไปเจอพี่เท่งในตลกดวงใจของผมก็คือพี่เท่งเจอโหน่งก็รักโหน่งอีก มึงมีแบบว่า มั่นใจไหมเนี่ยคือคนนี้อะไรมีไหม
การแสดง การแสดง
เล่นหน้าเล่นตา
เล่นเศร้าเล่นเศร้าเอาเรื่องตลกก่อนมีมุกล็อกไหนที่แบบอยากจะสอนผมและเอาไปใช้ได้เพื่อเป็นวิชา
ต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อนเนี่ยพี่เก็บไว้หมดอะสะสมไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โหนี่ไอ้ นี่แบบตี
จริงๆเนี่ยสมัยก่อนไม่ใช่ถาดแบบนี้เป็นถาดแบบถวายสังฆทาน
มันจะให้มันสังกะสีหน่อยเนาะ
บางๆเดี๋ยวนี้มันหนาขึ้น เนี่ยถ้าไม่กดอย่างเงี้ยโทษนะ มึน คนเนี้ยเจ็บ เวลาจะตีและขาดก็บุบไวด้วยเวลาตีใช้เช็ดโทษไม่ต้องเกรงไม่ก็ตลกอย่าไปเกรง
พี่
เก่งเหรอ
หน้าเก่งมาก
ตลกอย่าไปเก่งอย่าไปเก่งเนี่ยตบแบบนะ
เอ้ยนี่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอันนี้พูดจริงไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ถูกไหมแล้วก็ตีแบบเบิ้ลตีแบบเบิ้ลอย่างเงี้ย
อ๋อ ย้อนกลับสะท้อน
คนก็จะฮากัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หรือว่าให้เกียรติ อย่างพี่อย่างเงี้ยเองจะตีพี่เองต้องให้เกียรติอย่าตีเต็มใบเองตีครึ่งใบ
ครับ ครับ ครึ่งใบ
ครึ่งใบ ไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่งใบตีอย่างนี้ อย่างนี้ครึ่งใบ
โอ้เจ็บนะ
ฮะ
เจ็บปะดิ
เอาเจ็บเหรอเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะรู้
เนี่ยสมัยก่อนเลยเป็นลังถ้าเป็นโจ๊กลิเกสมัยก่อนเขาจะเป็นพวกไอ้ไม้ไผ่ มาทำเป็นซี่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 แล้วก็เอามาขัดขัดมันก็จะเป็นแบบดังอย่างนี้
แม่ยังโกรธพ่ออยู่เลยนะ
ทำไมอ่ะ
พ่อทำวิชาหายพี่นุ้ยก็จะมีสมุดเป็นลูกเคยเห็นไหมสมุดที่คนแบบคนจีนจด
อ๋อมุก
มุกจดมุก
บัญชีอ่ะที่เป็นหน้าปกสีน้ำเงินอ่ะยาวๆอ่ะ
เหมือนจดหวยจำได้ละ
พี่นุ้ยก็จะมีแบบเป็นปึกๆเลยเป็นมุกนะปู่ไม่รู้กี่เล่มเลยทำหาย
มุกเก็บมุกลอยมุกชุดมุกอะไร
โอ้อาจารย์เอ้ย อย่างนั้นโอ้โหแบบ
เสียดายมากนั่นคือวิชาหมดเลย
โคตรคลาสสิกเลยอย่างนั้นอ่ะ
อันนั้นอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเสียดายหนังสือยิ่งเก็บไว้มันก็ยิ่งเก่าไงมันจะมีค่า
อ๋อ ชอบมุกสุดเลยคือไอ้อันที่แถแร่แรบอ่ะไอ้นั่นน่ะดีอันนั้นเลยผมแบบโหชอบมากตับเนี้ย
นี่ เล่นเป็นไหม
เล่นเป็น
ตีดีดิวตีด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 ิว ตีดีดิวตีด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 ิว ตีดีดีตีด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 ี ยังครับโอ้มึงต้องทำแล้วกูขอก
อ้าวเหรอโอ้โหแย่จริงเชียว
เอาไปตอนไหนแล้วบ้าพอแล้วแจ๊ด
ติ๊งตอง
ตีติงตองแล้วแจ๊ดเนี่ย
อ่ะเอางี้ผมบอก
โอ้นี่ดูในจะโชว์หรือยังไง
ไม่จะดูเวลาเผื่อพ่อจะไปนี่ไง
ทำไมต้องสะบัดให้กูเห็นด้วย
จะดูเผื่ออาจารย์ซื้อเลยให้ราคาพิเศษ690,000
อะไร โอ้ยสัตว์ปอก
เดี๋ยว
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้
อยู่นี่อยู่นี่
ยใจหายเลยพ่อจ๋า เอา
เอาขออะไรแม่เขาก็ขอ
แม่เดี๋ยวเข้าคอนเซ็ปต์รายการก่อนคือต้องบอกว่า
ต้องมาแบบผู้หญิงสิคุยกับแม่เขาอะไรเงี้ยเสียง
มาดังแม่เปิ้ลนะ
เฮ้ยเนี่ยแม่เปิ้ลตรงนี้
อ๋อแม่เปิ้ลต้องส่งนี้โอเคตาแม่ชอบตากมากเลยนะกับนุ้ยอ่ะ
โคตรเหมือนไอ้สัส
ไอ้แจ็คมันไม่ว่างมาแม่ก็เลยมาแทนมัน แม่เปิ้ลไม่ค่อยหาเนาะ
ไม่หาไม่บ้า
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่คะว่าฉันกับคุณนุ้ยใครจะสะบัดคอเยอะกัน
มันจะเหมือนป่ะ
แล้วเขาก็ด่าผมนะแม่เล่นเหี้ยเล่นดอก เอากูไปอำไอ้สัตว์
เอาจะขออะไรจะขออะไร
อย่างที่บอกแฟนๆถ้าใครเนี่ยดูพี่นุ้ยเนี่ยถ้าจะทำบุญ
เออ
ขุดบ่อหนุนโบสถ์ถ้าสมมติใครร่วมทำบุญติดต่อได้ทางไหนอาจารย์
ติดต่อเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ของพี่นุ้ยก็ได้
YouTube ทำบุญในตอนที่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ขุดบ่อเฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าแล้วก็ฟันกัน แม่เคาะ
แจ็คกันนะหนึ่งสองสาม
สังสุยหลังเชาเป็นเวยทว่าเหลาทู่ฟันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
4 โมงแล้ว
ไม่ชอบ
นี่ดึงไปหาฉีกไปหาเฉยเลย
อันนี้ซื้อ
ไอ้เหี้ยฟันกันแทบตายตัวนี้ฉีกไปหา
อันนี้ซื้อ
อันนี้600แล้วกัน
จอบแม่จอบ
4 โมงแล้วฮะ4 โมงแล้วจ้ะ แฟนๆเนี่ยอยากได้ของที่พี่ตั๊กกับพี่นุ้ยเนี่ยที่อยากจะ
ไปประมูล
ร่วมทำบุญไปประมูลใน IG ผม
อ่ะพ่อของให้น้อง
เอาอันนี้อยู่นี่แล้ว
อ๋อเดี๋ยว
ที่ซื้อจากที่ไปสวิตกับฝรั่งเศส
โอ้ของแม่มาจากเมืองนอกเลยนะครับ
อันนี้ของแม่
คือแว่น โอ้โห แม่เอาแว่นประมูลเหลือแพงเนี่ย
ไม่ได้ก็แล้วแต่ทำบุญได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละลูกก็แม่ก็ไปซื้อแหละในช่วงที่มันจะมีแบบว่าช่วงหนึ่งที่แบบว่ายี่ห้อเนสเปอร์มันฮิตกันมากเลยนะ
จัสตินบีเบอร์ใส่
ทุกคนต้องมีแบรนด์เนี้ยคือถ้าเป็นแว่นตาทุกคนต้องมีแบรนด์เนี้ย แล้วก็แม่ใส่ไม่กี่ครั้งเองอะไรเงี้ย
เริ่มที่500นะฮะ
เห็นไหม
ดีไหมหรือไงหรือแล้วแต่แม่
900
เริ่มที่900แม่เลขมงคลอยู่แล้วเริ่มที่900นะแฟนคลับ FC นะแว่นนี้นะผมบอกให้นะราคาเกือบหมื่นนะก็
ไปทำบุญ
แม่จะให้ไปทำที่ไหนเนี่ยก็บอกได้เลย
เอาน้องเก๋ชลดาแหละ
น้องเก๋นะครับถ้าใครแฟนคลับนะครับใครที่รักหมาแมวนะมาประมูลนะครับกับของแม่ตั๊กศิริพรนะครับผมรายได้ทั้งหมดนะครับทำบุญนะฮะต่อมาพ่อนุ้ยนะครับ
เฮ้ยแต่ว่าแม่เอาของแม่ไปประมูลแต่อันนี้ให้ส่วนตัวหน่อย
อันนี้
คุยไปก่อนคุยไปก่อนไม่ต้องตังค์นะ คุยกับแม่ครับ
รอ
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้
แม่ พ่อไม่อยู่แล้ว
ดูกูแม่ มันอะแล้วไอ้แจ็คมันชอบรุ่นใหญ่ด้วย
นี่อันนี้ให้แจ็คที่หลวงพ่อเงิน
อันนี้หลวงพ่อเงินเลย
แต่ตอนนี้กำลังรู้บางคลานหรือท้ายน้ำ
ครับ
ของดีแน่นอนเองหาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
ก็บอกแล้วไงแบบเซอร์ไพรส์เองแล้วกันเพราะว่าพี่ก็มีหลวงปู่ทวดแล้ว
โอ้พี่ดีกับผมจังเลยอ่ะ ใส่ซาวนะใส่ซาว โอ้พี่ดีกับผมจังเลยอ่ะ
เอาเหอะไม่มีใคร ให้เองแน่ๆแต่พี่ให้
โอ้ว่าราคา
ทองอ่ะแท้
ทองอะแท้
แต่พระแท้เปล่าไม่รู้
อยู่ที่ใจทั้งหมดอยู่ที่ใจ
ว่าพระแท้แม่
แจ็คทั้งหมดอยู่ที่ใจ
จริง
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ทำมามันคือการแสดงของแจ็คเล่นนู่นเล่นนี่แต่จริงๆอ่ะเองอ่ะเป็นคนดีรู้ป่ะนะแม่ตั๊กเขาจะบอกตลอดแม่ตั๊กเขาจะบอกตลอดเลย นะเก็บไว้เก็บให้ดีเลยนะที่อื่นนี่นะมาขอเช่านี่นะเป็นร้านที่พี่นุ้ยยังไม่ปล่อยเลยนะ
ได้
ตอนนี้พี่ขอ 25,000 เท่านั้นเองเท่านั้นเองอยู่ที่เองละเองจะมีน้ำใจแบบนี้
หนักกว่านักคอมมึงนะ
อันนี้ไม่ได้ยิ้มนะนี่พูดจริง
ค่าทองก็แพงนะเนี่ย
นั่นแหละขอค่าทองคืน ส่วนอันนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ก็มีล้อมเพชรด้วย
ครับ
เอาไปประมูลไปเลี่ยมทองให้เรียบร้อยแล้วสวยงามเลย
อันนี้เริ่มที่อะไรดีครับอาจารย์
พี่ก็จะเอาเงินไปทำบุญพี่ขอทำที่วัดเขาหลักชัยแล้วกัน
ขุดบ่อหนุนโบสถ์
เพราะว่าเอาไปต่อเติมโบสถ์ให้เสร็จ6 ปี 7 ปีแล้ววัดเขาหลักชัยไม่มีโบสถ์ทำสังฆกรรมวัดก็หลวงพ่อจะทำพิธีอะไรก็ไม่ได้พี่อยากจะทำโบสถ์อันเนี้ยให้เสร็จพี่ให้เช่าประมาณ
ประกอบพิธีอะไรไม่ได้
4,000 ก่อนแล้วกัน
4,000 นะฮะ
เนาะ
4,000 ได้มีอยู่แล้วเพราะว่าประเด็น
เดี๋ยวเขาไปประมูลกัน
คือต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างเราทำบุญนะฮะจุดประสงค์เดียวเลย
เองทำจริงพี่รู้เขาทำจริงเขาทำจริง
พี่ ผมพูดตรงคือคุณมา
ทำเกินกว่าของที่บางทีประมูลไปอีกเขาจะทำบวกช่วยไปด้วย
แจ็คแม่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะแม่รู้สึกว่า
ว่าแม่
แจ็คโชคดีมากๆเลยนะที่แจ็คเกิดมาเป็นแจ็คอะเพราะอะไรป่ะคนที่จะเกิดมาในวงการบันเทิงอะหนึ่งจะต้องมีเอกลักษณ์นะพ่อเนาะ
ครับแม่
มี character นะ
ถูก
ครับแม่
นักร้องก็เหมือนกัน
อะไรเงี้ยใช่ทุกอย่างเลยอะแจ็คโชคดีที่แจ็คเกิดมาแจ็คมี character แจ็คมีเอกลักษณ์
หายาก
หนึ่งเดียว
หนึ่งในล้าน
เกิดมาเพื่อเป็น someone เกิดมาเพื่อเป็น only one อะไรเงี้ยแบบแจ็คก็โชคดีมากๆเลยนะ
ผมเรียนเสียงไก่ได้ด้วยนะ
กูได้ยินแล้วเห็นยิบมาละ
ใช่อันนี้ก็เวลาไปร้องเพลงก็หยิบมา
มันร้องได้เหรอ
กลิ้งกลิ้งติ้ง จะเป่าคาถามาเลยอะไรนี่กัน
FC ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการมาพูดคุยนะครับมาหาพ่อนุ้ยกับแม่ตั๊กนะฮะสำหรับ FC เนี่ยใครที่อยากจะทำบุญนะฮะก็อย่าลืมมาประมูลนะครับของรักของพ่อนุ้ยและแม่ตั๊กนะครับผมรายได้ทุกบาททุกตังค์เนี่ยเราทำบุญนะฮะ FC สาธุกันนะครับ